สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ พี่เบลเฮ็ดหยังเนี่ย เล่นหยัง
ผมเฮ็ดอันนอกกั้นดินนะครับ บ่ให้ก้อนดินไหลลงไปทางพุ่นครับ
บ่ให้ก้อนดินไหลลงไปทางพุ่น
ครับ บ่ให้ดินไหลลงไป
คือเลี้ยงไว้ดีแท้
ครับ กั้นไว้
อุ้ย นก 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 พี่เบล พี่เบล นกมา นกมาพุ่นน่ะ ปาด มาแต่ไสล่ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ ปาดตัว พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เลี้ยวกลับพร้อม บ่เห็นคน นี่ นกปากห่างบ่ ตอนนี้พี่เบลก็เล่นดิน เอาดินมาเรียงไว้เด้อ ตอนนี้ก็เป็ดก็ไปอยู่มุมนู้นเรียบร้อยแล้วนะ เห็นบ่นะ พี่โซดาย้ายคนเดียวได้เนี่ย ยกเป็ดผู้เดียว นี่กำลังวางตำแหน่งเด้อ รอรถดินมา เพราะตรงนี้เราจะทำเป็นเนินสูง พ่อบอกทำเป็นเนินสูงแล้วก็เอาเป็ดขึ้นตั้งแล้วก็ปลูกต้นไม้ นี่ปลูกดอกไม้ประดับเพื่อเป็นหน้าตาของร้านของเรานั่นเอง นี่ด้านนี้ก็เป็ดสามตัวของเรานั่นเอง เปลี่ยนมุมและเปลี่ยนตำแหน่งเป็ด นี่มาอยู่ตรงนี้เด้อนี่ เห็นไหมเนี่ย สามตัว เดี๋ยว นี่มาแล้ว มาแล้ว สีซีด เดี๋ยวค่อยลงสีใหม่ ตอนนี้พี่เบลกับพ่อก็ทำเขื่อนกันอยู่ รอรถดินมา เดี๋ยวดินมาลง นี่เห็นปะเปิดนะ กันไม่ให้ดินไหลลงไปในคลองไส้เป็ดของเราเด้อ นี่เห็นปะเนี่ย นี่ไปดูต่อ นี่หลังจากที่ขยับเป็ด เราก็รอรถดินก่อน เดี๋ยวรถดินเพิ่นกำลังเดินทางมาเด้อ นี่ตอนนี้พี่เพชรก็อยู่ตรง นี่ทางเข้าร้านเรา นี่ เห็นไหมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอด เลยห้องน้ำไปก็จะเป็นลานจอด ส่วนด้านนี้ก็เสาไฟตรงนี้ นี่แนวเสาไฟนี่ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเสร็จระบบวางระบบต่างๆ เสร็จหมด พี่เพชรก็จะคุยกับพ่อเพื่อนว่า ไอ้ประตูรั้ว เวลากลางคืนเวลาเราปิดร้านแล้ว เราก็จะปิดประตูรั้วตรงนี้ ทำรั้วแนวนี้เนี่ย แนว <coughs> เสาไฟ ตรงลานจอดของเรานั่นเอง นี่ปิดปุ๊บ กลางคืนถ้าเราปิดร้านแล้ว นี่เห็นบ่เนี่ย เวลาเราเปิดแล้วก็ค่อยมาเปิดประตูรั้วเรา แนวนี้แหละ <coughs> พี่เพชรวางตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอด สามารถรับรถลูกค้าได้ มุมนี้ก็ประมาณห้าคันเด้อ นี่รถที่วิ่งเข้ามาก็จะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคัน จอดได้ประมาณหกคัน นี่ตรงนี้ แล้วก็ด้านในอีก ฝั่งนู้นก็ตรงเป็ด ข้างห้องน้ำก็น่าจะได้อีกประมาณสองคัน ก็เป็นประมาณแปดคัน รถ <coughs> ที่ลานจอดรถเรารองรับได้แปดคัน แล้วก็อาจจะได้เยอะกว่านั้นอยู่ เดี๋ยวพี่เพชรแค่คร่าวๆเฉยๆ ว่าจะได้สัก <coughs> กี่คัน นี่ตรงลานจอดตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็น่าจะได้หนึ่ง สอง สามคันอยู่ สามคัน สามคันได้อยู่ สามคัน สำหรับ <coughs> ไว้จอดรถลูกค้าที่มาใช้บริการร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อ นี่ตอนนี้ก็จัดเต็มระบบ วางระบบต่างๆ ทั้งระบบห้องน้ำ ด้านหลังก็เป็นระบบครัวนอกของเรา นี่ จุดด้านนี้ก็โถสุขภัณฑ์ของเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย รอแค่ติดตั้ง เพราะว่าพ่อๆ เพิ่นก็วางระบบไว้ ระบบท่อระบบอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ รอแค่การติดตั้งเฉยๆ ลงสีเสร็จปุ๊บ นี่เห็นไหม สีเสร็จปุ๊บเพิ่นก็จะติดตั้ง วางท่อแล้วติดตั้งนี่ ทุกอย่าง กระเบื้องปูเรียบร้อย สีด้านในก็ทาสีรองพื้นเรียบร้อย รอสีจริงมา นี่ ตอนนี้พี่ปุ้ยกับพี่จวบก็เก็บงานอยู่ด้านในเด้อ เก็บสีจริงอยู่ นี่อยู่ครัวไอ้นอกของเรานั่นเอง ถ้าเสร็จจากตรงโน้นก็น่าจะออกมาตรงนี้ นี่ ตรงเหลี่ยม ตรงนี้แหละ ส่วนมุมนี้ก็เดินออกมาจากห้องน้ำก็จะเป็นสวนหย่อมของเราเด้อนี่ พี่เพชรก็จะพยายามตกแต่งให้มันดูดี ให้มันดูแบบ <coughs> น่าใช้ น่าใช้ น่าสอยนะ ประมาณนั้นแหละ ให้มันร่มรื่น เย็นตา มองเข้ามาก็โอเค โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆ เราเด้อ คลิปนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย